ให้เต่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันให้ผักบุ้งให้เต่ากัน อืมชิมแล้วโอเคกินได้ วันนี้มาให้อาหารเต่าละมาเยี่ยมเพื่อน ที่วัดเจดีย์หอยนะครับ หมดแล้วครับ อ่าวันนี้เรามาที่วัดเจดีย์หอยนะครับ นี่ ใหญ่มากเต่าตัวนี้ใหญ่มาก นะครับที่วัดเจดีย์หอยเท่านั้นนะครับที่เห็น นี่เขาเรียกบ่อเต่านะฮะนี่บ่อเต่าจริงๆเลยนะครับ